ถ้าถามว่าพรรคก้าวไกลพร้อมไหมคือเราพร้อมมานานละ
อืม
ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จเราเตรียมการทันที
อืม
เพราะว่าถ้าเราได้เสียงอันดับหนึ่งใช่ไหมครับเราก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและโดยธรรมเนียมหรือว่าโดยวัฒนธรรมก็เราจะได้เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
อืมข้อหนึ่งซึ่งก้าวไกลถูกวิจารณ์มาตลอดอีกมุมหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลจากคณะก้าวหน้าบอกว่าต้องเป็นของก้าวไกลนะเพราะต้องการจะผลักดัน กฎหมาย ผลักดันวาระของก้าวไกลกฎหมายสี่สิบกว่าฉบับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เลยถูกอีกฝั่งหนึ่งบอกไม่รู้หรือยังไงบางคนใช้คำว่าโง่เลยนะ
อืมครับ
ประธานสภาจะต้องเป็นกลาง จะมาผลักดันกฎหมายผลักดันเรื่องอะไรให้พรรคหนึ่งพรรคใดไม่ได้อ้าวตอบ
ครับก็เป็นเรื่องจริงครับในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าประธานสภาจะต้องวางตัวเป็นกลาง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ประธานของสภาผู้แทนราษฎรด้วยแต่เป็นประธานของวุฒิสภาด้วย
อืม เป็นเป็นประมุขนิติบัญญัติคือประธานรัฐสภา
ใช่ครับ รัฐสภาด้วยเพราะฉะนั้นออ
อืม
พอเราอันนั้นมันเป็นโหมดว่าทำไมเราต้องได้เป็นประธานสภาเนาะเป็นความตั้งใจของพรรค
อืม อืม
แต่ถ้าผมได้เป็นประธานสภาจริงๆหน้าที่ของผมคือให้ช่องทางการเสนอกฎหมายทุกอย่างที่มาจากทุกพรรค
ครับ อืม
ที่มาจากภาคประชาชนหรือครม.เนี่ยได้รับการเสนอเข้าไปอย่างเท่าเทียมกัน
อืม อืม
และมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นในสภานิติบัญญัติเนี่ยมันถกเถียงกันแต่กฎหมายรัฐบาล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวางตัวเป็นกลางเราก็ต้องให้ทั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรยี่สิบคนไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตามเสนอกฎหมายได้
อืม อืม
และมี ลำดับความสำคัญให้ถูกพิจารณา
อืม
มากไปกว่านั้นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งหมื่น คนเสนอกฎหมายได้แต่กฎหมายประชาชนไม่เคยได้รับ
อืม
priority ในการพิจารณาในสภาเลย
ไม่ได้ถูกจัดลำดับความสำคัญขึ้นมาแต่เคยมีเข้ามานะ
ถูกต้องครับ ครับแต่ก็ยากเย็นแสนเข็ญรอกันหลายปี
หมายถึงขั้นตอนมันจะช้า
ขั้นตอนมันช้ามากแล้วก็เรื่องของครม.ก็จะด่วนด่วนที่สุดด่วนมากตลอดเวลา
อ่าคุณกำลังบอกว่าที่ผ่านมา
ที่ผ่าน
อันนี้คือของคุณปดิพัทธ์จะเข้าไปแก้เนี่ย
ใช่ครับเพราะนั้น
ที่ผ่านมาคือให้ความสำคัญกับกฎหมายรัฐบาล
อย่างเดียวเลย
คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่มันยังมีกฎหมายที่เสนอโดยสสยี่สิบคนขึ้นไป
ครับ
กฎหมายที่ภาคประชาชนเสนอลงชื่อเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมามีแต่มัน ไม่ฟังก์ชัน
สัดส่วนมันสัดส่วนมันน้อยเกินไปจนเรียกว่าแทบจะไม่ได้มีความสำคัญในสภาเลย
อ่ะแล้วคุณทำไงในเมื่ออย่าลืมว่าคุณก็เป็นรัฐบาลนะ
ครับ
พรรคคุณเป็นรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลก็อยากจะบอกให้มีอะไรมาดูก่อน เดี๋ยวเกี่ยวข้องกับการใช้เงินอันนี้เป็นหลักการกฎหมายทางการเงินรัฐบาลต้องเอาไปดู
ครับ
นี่ยกเป็นตัวอย่าง
ครับ
ตีเข้าการเงินตีเข้าการเงินอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็เงียบหาย แล้วคุณจะทำไง
ก็สิ่งที่เราประกาศไว้เลยก็คือว่าสภานิติบัญญัติจะต้องไม่อยู่ใต้อาณัติของรัฐบาล
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะว่าไม่งั้นเราจะมีสามอำนาจอธิปไตยไปทำไมครับบริหารนิติบัญญัติแล้วก็ตุลาการ
อืม
ถ้านิติบัญญัติเป็นหน้าเป็นผู้แค่ออกกฎหมายให้รัฐบาล
อืม
ใช่ไหมครับสามอำนาจนี้รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นที่ตรวจสอบถ่วงดุลกัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องลาออกจากกรรมการบริหารพรรคไม่เข้าประชุมสส แล้วก็แยกออกมาทำงานในองค์กรใหม่ ที่เรียกว่ารัฐสภา พิธาจะต้องเป็นนายกของคนทุกคนฉันใด
อืม อืม
ถ้าประธานสภาเป็นของก้าวไกล เราก็ต้องเป็นประธานสภาของทุกคนแบบนั้น
อ่ะถ้าอย่างนั้นถามกว้างๆเลยอะไรที่จะทำให้แตกต่างกว่าที่ผ่านมาเอาชัดๆเลย
ก็สามข้อนี้เลยครับสามข้อที่ทางพรรคก้าวไกลได้นำเสนอวิสัยทัศน์ของผม
อืม
ประเด็นแรกคือประสิทธิภาพ
อืม
เราต้องตั้งคำถามว่างบประมาณการประชุมวันละหลายล้านบาท ออกมาเป็นประสิทธิภาพการประชุมเท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าเราบอกว่างบประมาณภาษีนะครับอาคารหมื่นล้าน
อืม
งบประมาณประชุมหลายพันล้านออกมาเป็นกฎหมายทั้งปริมาณและคุณภาพอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่แฟร์กับประชาชน
อืม
ต้องมีตัวชี้วัดและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นให้ได้
อืม
ถ้าเราไม่เทียบว่าเราดีหรือไม่ดีแล้วเราจะไปดูงานที่อื่นได้ไหมฮะ
อืม
ว่าเอาเนี้ยเราขาดเรื่องนี้จะไปดูงานที่นี่แล้วเอามาใช้แล้วก็ดูงานไปเรื่อยอะครับสุดท้ายกลับมาก็บอกว่าอ๋อนี่คือไทย
อืม
แล้วจะไปดูทำไม ต้องรู้ตัวเราก่อนว่าเราดีไม่ดีตรงไหนประสิทธิภาพของเราต้องการอะไรในการเพิ่มเติม
อืม
แล้วหา target เนี้ยแล้วไปดูงานซะในวันที่ทุกคนอภิปรายกันว่าประชาชนข้าวยากหมากแพงเดือดร้อน
อืม
แต่เราดูงานไม่คุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่า สมาชิก สภาทุกท่านก็น่าจะพร้อมรับนโยบายแบบนี้นะครับ อันต่อมาคือโปร่งใส
อืม
ครับ
ที่เราพูดไปบางส่วนแล้ว
ใช่แล้วก็ที่ผมอยากไฮไลท์เลยก็คือว่าประชาชนจะติดตามกระบวนการนิติบัญญัติได้ดีขึ้น
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนถามก็คือว่ากฎหมายนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
อืม
มันอยู่กฤษฎีกามันอยู่คอรอมอมันอยู่วาระที่เท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่เปลี่ยนระบบการรายงานผลให้เป็นระบบ tracking อะครับ
อืม
เหมือนการส่งของตามไรเดอร์อย่างเงี้ยครับอยู่ที่
อืม
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้
อืมอืม
คนมีส่วนได้ส่วนเสียก็จะรู้ทันทีว่ากฎหมายนี้จะออกมาเมื่อไหร่ เขาต้องปรับตัวธุรกิจชีวิตเขาอย่างไรโปร่งใสเรื่องงบโปร่งใสเรื่องการทำงานสสแล้วก็โปร่งใสเรื่องกระบวนการตรากฎหมาย
อืมอืมอืมแต่ที่สำคัญคือกระทู้
ครับครับ
รัฐบาลที่ผ่านมามันก็เห็นภาพชัดเจน
ครับ
พูดกันตรงๆคือไม่ค่อยมา
ครับ
คุณเป็นประธานคุณจะไปบังคับยังไง
ก็ต้องเอาเอกสารให้ดูว่ารัฐมนตรีเขียนว่า ชี้แจงว่าไม่มาเพราะอะไรและให้โอกาสสมาชิกได้ซักถามนะครับจะซักถามครั้งนี้ก็ได้หรือว่าถ้าครั้งหน้าอยากซักถามยังคาใจอยู่ซักถามต่อก็ได้
หมายถึงไม่มาฉันก็จะให้อภิปรายเหรอ
คืองี้ครับถ้าไม่มาเนี่ยจะต้องบอกสาเหตุและกำหนดวันมาให้ชัดเจน
อืม
ในข้อบังคับเขียนไว้อย่างนั้น ที่เราตั้งใจทำไว้อยู่แล้ว
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายสส
อืม
มันจะมีการเก็บข้อมูลข้อมูลการประชุมข้อมูลการลงมติ
อืม
ข้อมูลการอภิปราย
มาสาย
อ่า
ขาดประชุม
ใช่ครับแล้วมันจะอยู่ here and there ครับที่ไม่สามารถโดนประมวลให้ให้มาเป็นแดชบอร์ด
อืม
นะถ้าเราถ้าเกิดว่าถ้าผมได้เป็นนะ
คือมันมีอยู่ข้อมูลพวกนี้
มันมี
แต่ถ้าคุณเป็น
จะ digitalize มัน
เอามาให้เห็นเลย
เอามาให้เห็นเลยแล้วก็ประมวลด้วยว่าเอาเอาเคสตัวผมก็ได้เนาะอ่าสสหมออ๋อง
อืม อืม อืม
เข้าประชุมเท่าไหร่ขาดลามาสายเท่าไหร่ลงมติอะไรไปบ้างอภิปรายกี่เรื่อง
อืม อืม อืม
นะรัฐมนตรีมีการตอบกระทู้ทั้งหมดเท่าไหร่อย่างไรมีกระทู้ที่ไม่มาเท่าไหร่อย่างไร
อืม
ทุกอย่างมัน record อยู่แล้วครับแค่เราไม่เคยคิดถึงการนำเสนอ
และประชาชนก็ไปดูได้เลย
ดูได้ด้วยครับ ถ้าถ้าสภาอนุญาตเนี่ยคอมเมนต์ได้ด้วยครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมีหลายอย่างที่จะเข้าไปอยากจะทำนี่ยังไม่ต้องพูดถึงการเปิดสนามหญ้าสภา
อืม
นี่ไปถึงข้างในใช่ไหม
ก็มันชื่อ People's Park อะครับ
ไม่แต่ปกติเขาไม่ให้เข้ามานะ
อืม
ก็ยังไม่ทราบว่าทำไม
แล้ววันนั้นเขาอาจจะมาต่อต้านพรรคการเมืองที่คุณเป็นกับรัฐบาลนะ
ก็ถ้าต่อต้านแล้วอยู่ในสิทธิเสรีภาพที่แสดงออกได้อะครับผมก็จะเชิญพรรคการเมืองไปฟังเขาสักหน่อยว่าเขามาต้านเรื่องอะไร
อืม เพราะฉะนั้นจะเปิดบางพื้นที่
ใช่ครับ
ในสนามหญ้า
ครับ ถ้าส่งมอบสภาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ส่งมอบ
เออแล้วเมื่อไหร่คุณจะไปเคลียร์เรื่องเสร็จไม่เสร็จเนี่ย
ก็
น้ำลงน้ำรั่วอะไรเนี่ย
เอางี้เนาะว่าเรามีเรามีสมาธิในการทำภารกิจเราไม่ได้ ถ้าอาคารรัฐสภามันไม่เสร็จ งั้นรีบจบให้เร็วที่สุดแล้วกัน จะส่งมอบจะปรับใครเท่าไหร่อย่างไร
อืม
จะเปลี่ยนผู้ประมูลไหม เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขสัมปทานให้ดี
อืม
เงื่อนไขการประมูลงานให้ดี แล้วก็รีบแก้ไขกัน
ไม่คาราคาซัง
ก็พวกเราชอบอะไรที่มันมีประสิทธิภาพนะครับ
อืมคุยไปไหม
จะตั้งใจทำแล้วกันครับพี่สรยุทธ์ครับ
อืมเดี๋ยวพูดไปเยอะเดี๋ยวทำไม่ได้นะ
ก็เอางี้ดีกว่าครับ ฝันใหญ่ๆไปเลยฮะ ว่าหน้าตาสภาที่ประชาชนมองเข้ามาแล้วภาคภูมิใจหน้าตาเป็นยังไง
อืม
อ่ะไม่ใช่มองมาแล้วแบบอะไรกันนี่อะไรเงี้ยไม่ได้ภาษีเรา
คือเอาแค่ดีกว่าภาพที่แล้วมาสักระดับหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะ
เอามาเอาเอาเอ็นเกมเลย คือรัฐสภาที่ประชาชนภูมิใจและมีความก้าวหน้า
อือหือ
แล้วดูว่า สี่ ปีนี้ทำอะไรได้บ้าง
อือหือไม่คุยนะ
พูดตรงๆครับ
อืม